สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสรุปข่าวอาร์เซนอลนะครับ ก็มีหลากหลายข่าวที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดคนละ1ไลค์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาคนละ1คอมเมนต์นะครับ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรก แฟนปืนใหญ่นะครับ เตรียมเฮเมื่อปืนใหญ่นะครับก็ปิดดีลวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าฟอร์มดุจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ยิงไปแล้ว 96 ประตูใน 2 ฤดูกาลนะครับ ค่าตัวพุ่งทะลุ 58.9 ล้านปอนด์เราเปิดตัวนะครับทางการลุ้นเติมดีกรีล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับ สื่อของโปรตุเกสนะครับยืนยันว่าปืนใหญ่นะครับเจรจาคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมสปอร์ติ้งลิสบอนลุล่วงแล้วนะครับภายใต้เม็ดเงิน 58.9 ล้านปอนด์นะครับหรือราว 2,591 ล้านบาทนั่นเองนะครับรอแค่ย้ายทางการนะครับโดยทางกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับก็ทิ้งทวนกับแชมป์ลีกเมืองฝอยทองด้วยสถิติโหดจัดนะครับ 96 ประตูใน 2 ฤดูกาล โดยตัวของโยเคเรสนะครับกองหน้าวัย 26 ปีถูกระบุว่าได้ตกลงย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างแน่นอนแล้วหลังจากสร้างผลงานพาทีมป้องกันแชมป์ลีกเมืองฝอยทองเป็นผลสำเร็จนะครับ โดยเขานะครับจะอำลาทีมด้วยผลงานสอยตาข่ายได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ 96 ประตูจาก 101 นัดนะครับในทุกรายการครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับโยเคเรสก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับนับตั้งแต่รูเบน อโมริมนะครับอดีตเจ้านายนะครับย้ายมารับตำแหน่งนายใหม่คนใหม่ของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดแต่จากผลงานของปืนใหญ่ที่น่าประทับใจมากกว่าก็ทำให้สตาร์ทีมชาติสวีดิชนะครับเลือกย้ายมาค้าแข้งเกือกกับทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนนะครับที่กระหายเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ในส่วนของแนวทางการเล่นนะครับแม้โยเคเรสจะเหมาะกับแผน 3-4-3 นะครับจากที่อโมริมติดตั้งระบบนี้เอาไว้จนพาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับในขณะที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเล่นในสไตล์ 4-3-3 แต่กุนซือชาวสเปนนะครับเชื่อว่าเป้าหมายรายนี้นะครับมีดีพอที่จะรับภาระนะครับหน้าเป้าได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ทางนี้นะครับโอโซโก้นะครับรายงานความคืบหน้านะครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมว่าปืนใหญ่บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับในการเซ็นสัญญากับโยเคเรสโดยเฉพาะประเด็นค่าตัวนักเตะที่สองสโมสรเจรจากันได้อย่างลุล่วงนะครับ และนักเตะนะครับทีมชาติสวีดิชนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ปืนใหญ่ ทีมสปอร์ติ้งกับกันเนอร์นะครับตกลงเม็ดเงินกันได้แล้วที่หลัก 58.9 ล้านปอนด์และรอแค่เวลาเท่านั้นนะครับก่อนที่จะย้ายทีมอย่างเป็นทางการตามสื่อของเมืองฝอยทองออกมาเผยนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นการรายงานของ Hand of Arsenal นะครับแหล่งข่าววงในสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้รายงานล่าสุดว่าเลอันโด ทรอสซาร์นะครับกองหน้ากึ่งปีกทีมชาติเบลเยียมในวัย 30 ปีนะครับตอนนี้มีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับปืนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่สัญญาของเขากำลังเหลือแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ โดยทางด้านของอันเดียเบต้านั้นเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของเลอันโด ทรอสซาร์ ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับสถานการณ์ของเขาก็ยังคงเปิดกว้างมากนะครับในวันนี้มีโอกาสอยู่ต่อและก็มีโอกาสย้ายออกไปเช่นกันครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นยูเรียนทิมเบอร์นะครับฟูลแบ็กชาวฮอลแลนด์ก็กลายเป็นนักเตะปืนใหญ่คนล่าสุดที่เตรียมเข้ารับการผ่าตัดในฤดูกาลนี้ครับ แนวรับนะครับในวัย 23 ปีเป็นหนึ่งในนักเตะของปืนใหญ่ที่ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดในฤดูกาลนี้โดยเขานะครับลงสนามไป 48 นัดรวมทุกรายการแต่สโมสรได้ตัดสินใจว่าทิมเบอร์จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าหลังพลาด 2 เกมล่าสุดที่พบกับหงส์แดงและนิวคาสเซิลนะครับ ตัวของทิมเบอร์นะครับกลายเป็นนักเตะรายล่าสุดในกลุ่มนักเตะที่เข้ารับการผ่าตัดในฤดูกาลนี้นะครับต่อจากไคฮาแวร์ต บุคโยซาก้ากาเบรียลมาเกาเยสนะครับเบนไวท์กาเบรียลเจซุสและทาเคเฮโรโทมิยาสึนะครับ กองหลังชาวฮอลแลนด์นะครับพลาดลงสนามเกือบทั้งฤดูกาล 2023 ถึง 2024 หลังบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้านะครับเพียงไม่นานหลังย้ายมาจากทีมอาแจ็ค ก่อนกลับมาเล่นอย่างโดดเด่นในตำแหน่งแบ็คขวาในฤดูกาลนี้นะครับเนื่องจากไวท์และโทมิยาสึนะครับบาดเจ็บ ยังต้องรอดูกันว่าทิมเบอร์นะครับต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนนะครับแต่ขั้นตอนการรักษานะครับแม้เล็กน้อย แต่อาจเป็นอุปสรรคนะครับต่อการเตรียมตัวก่อนเปิดฤดูกาลของเขาได้เช่นกันครับ ตามการรายงานของออปต้านะครับปืนใหญ่ก็เป็นทีมที่ได้รับบาดเจ็บมากเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับโดยพวกเขาได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 67 ครั้งนะครับตามหลังเพียงไบรตันที่บาดเจ็บไป 73 ครั้งนะครับ ข่าวต่อมานะครับมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของปืนใหญ่นะครับจะหมดสิทธิ์คุมทีมในนัดสุดท้ายของฤดูกาลหลังได้รับใบเหลืองนะครับครบโควต้าจากนัดล่าสุดครับ โดยมิเกล อาร์เตต้านะครับได้ใบเหลืองหลังเตะบอลเข้าไปในสนามเพื่อถ่วงเวลาในเกมที่ปืนใหญ่เปิดรังเฉือนชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองครับ ใบเหลืองดังกล่าวก็เป็นใบที่ 3 ของอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้นะครับทำให้เขาถูกแบนอัตโนมัติ 1 นัดนะครับในเกมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนัดปิดฤดูกาลวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ แม้ไม่สามารถคุมทีมนัดสุดท้ายได้แต่ปืนใหญ่ก็การันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้วครับและน่าจะได้อันดับ 2 อีก 1 ฤดูกาลนะครับ ข่าวต่อมานะครับมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนิชของปืนใหญ่นะครับ ก็ออกมายืนยันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทัพปืนใหญ่จะมีนักเตะย้ายออกไปจากสโมสรอย่างน้อย 4-5 รายด้วยกันนะครับ ทีมเดอะกันเนอร์นะครับต้องชอกช้ำระกำใจ กับการเป็นรองแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี 3 ฤดูกาลติดต่อกันนะครับด้วยเหตุนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์มีการคาดการณ์กันว่าปืนใหญ่นะครับคงจะเตรียมเสริมทัพครั้งใหญ่อีกครั้งเพื่อสร้างขุมกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับและกลับมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทีมต้องเตรียมเจอกับสภาวะการปล่อยนักเตะออกไปเช่นกันนะครับโดยในเรื่องนี้นะครับอาร์เตต้ายืนยันว่าเป็นความจริงนะครับเพราะทีมจำเป็นต้องมีการยกเครื่องใหม่นะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในทุกๆตำแหน่งนะครับเขาบอกว่าเราต้องฉลาดในการตัดสินใจของเราแน่นอนว่าเราต้องการนักเตะเพราะขุมกำลังของเรามีน้อยจริงๆนอกจากนี้เราเตรียมเสียนักเตะ 4-5 รายที่จะหมดสัญญากับสโมสรและบางคนจะหมดสัญญายืมตัวดังนั้นเราต้องมีไหวพริบและมีระเบียบวินัยอย่างมากกับสิ่งที่เราทำ และทำให้มั่นใจว่าเรามีฤดูกาลที่แข็งแกร่งเรามีนักเตะบางคนที่อยู่ในห้องแต่งตัวซึ่งบางทีน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาที่ได้สวมชุดของทีมที่เอมิเรตส์สเตเดียม ผมอยู่ร่วมกับทีมและมั่นใจว่าเราทุกคนมีความสนิทสนมกับพวกเขามากๆผมรู้สึกขอบคุณพวกเขาจากใจมิเกล อาร์เตต้าออกมาระบุนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข่าวประจำวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ